คุณเคยประสบปัญหากับการจัดการรถในธุรกิจของคุณหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นรถหาย เสียค่าน้ำมันเกินจริง พนักงานใช้รถผิดวัตถุประสงค์ ถ้าหากคุณเจอปัญหาเหล่านี้ ทางเราขอแนะนำโปรแกรม เค ซี Logistics โปรแกรมที่จะเข้ามาช่วยจัดการระบบยานพาหนะในธุรกิจของคุณ ซึ่งโปรแกรมสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสามารถเก็บข้อมูลรถขนส่งในแต่ละคันในระบบได้ ไม่ว่าจะเป็นประวัติการซ่อมบำรุงของรถ แสดงสถานะของรถว่ามีการใช้งานอยู่หรือไม่ และสามารถเลือกใช้รถที่ยังว่างอยู่ได้ สามารถระบุผู้ขับรถและผู้ช่วยในแต่ละแผนเส้นทางการวิ่งได้ สามารถวางแผนเส้นทางการเดินรถได้ เพียงแค่คลิกต้นทาง และปลายทางข้อมูล สถานที่ที่ต้องแวะระหว่างทาง ซึ่งโปรแกรมจะออกแบบเส้นทางให้เราอัตโนมัติ ก่อนออกเดินทางจะมีระบบการตรวจสอบรถตามมาตรฐาน หากเกิดปัญหาทางเราสามารถดูข้อมูลการใช้งานรถย้อนหลัง โดยสามารถระบุคนขับผู้ช่วยในแต่ละช่วงเวลาได้ สามารถดูรายงานในเรื่องของความล่าช้าในการขนส่ง นอกจากนี้ยังมีการแจ้งเตือนผ่านระบบ ไลน์ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อมีการเปิดแผนการใช้รถ จะมีการแจ้งเตือนไปที่ ไลน์ พร้อมกับแสดงรายละเอียดของการใช้รถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถ ชื่อคนขับ เวลา และอื่นๆ เพียงเท่านี้การจัดการระบบยานพาหนะของคุณก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น หากคุณสนใจระบบของ เค ซี Logistics สามารถติดต่อได้ทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ได้เลย